สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะยังคงอยู่ในเรื่องของการคูณทศนิยมแต่จะเป็นเรื่องของการคูณทศนิยมกับทศนิยมแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาใหม่ในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะเมื่อคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องการคูณทศนิยมกับจำนวนนับหรือการคูณจำนวนนับกับทศนิยมนักเรียนจำสรุปได้ไหมคะว่าการคูณทศนิยมกับจำนวนนับหรือจำนวนนับกับทศนิยมเนี่ยเราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะก็คือมี2วิธีที่คุณครูสอนไปเนาะวิธีแรกก็คือเป็นการอะไรคะเป็นการบวกทศนิยมซ้ำๆก็คือบวกจำนวนทศนิยมเท่ากับตัวตั้งถูกต้องไหมคะวิธีที่2เป็นการเขียนทศนิยมนะคะให้อยู่ในรูปเศษส่วนแล้วค่อยนำมาคูณกับจำนวนนับพอได้คำตอบแล้วค่อยเปลี่ยนคำตอบหรือผลลัพธ์เนี่ยผลคูณผลลัพธ์หรือผลคูณเนี่ยกลับไปเป็นทศนิยมดังเดิมนะคะสำหรับโจทย์ข้อนี้ เราจะคูณตัวเนี้ย ให้เท่ากับจำนวนครั้งนี้ก็คือ 0.55 ครั้งอาจ จะสับสนไปใช่ไหมคะเพราะจำนวนครั้งมันไม่เป็นจำนวนเต็มดังนั้นวิธีนี้คุณครูเลยจะขอใช้วิธีการเขียน ทศนิยมในข้อนี้ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนเพื่อหาผลคูณนะคะ ลำดับแรกเราก็เขียน วิธีทำ ขีดเส้น2เส้นค่ะ แล้วก็ลอกโจทย์มานะคะโจทย์เป็นอะไรก็ลอกมา 0.55 คูณกับ 4 เท่ากับเครื่องหมายเท่ากับนะคะทศนิยมเป็นตัวตั้ง 0.55 เราก็ปิดทศนิยมไว้ใช่ไหมคะก็จะได้เลข 055 หรือ 55 นั่นเอง 55 ตัวส่วนเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน ตัวส่วนเป็นทศนิยม2ตำแหน่งตัวส่วนเป็น 100 นะคะถ้า1ตำแหน่งตัวส่วนเป็น10 2ตำแหน่งตัวส่วนเป็น100 3ตำแหน่งตัวส่วนเป็น 1,000 ข้อนี้เป็น100นะคะ เราก็จะได้เศษส่วนคูณกับจำนวนนับซึ่งเรื่องของการคูณเศษส่วนเนี่ยเรา ทำไมคะเราเรียนกันไปแล้วเพราะฉะนั้นการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับก็คือเราก็นำจำนวนนับคูณกับตัวเศษโดยที่ตัวส่วนคงเดิม ทันไหมคะ จำนวนนับคูณกับตัวเศษตัวส่วนคงเดิม55 ทดนะคะ คูณ4 4 5 20 ใส่0ทด2 4 5 20 บวก2เป็น22ก็จะได้22แล้วก็ใส่0เข้าไป220ส่วนเท่าไหร่คะนักเรียน ส่วน100เสร็จแล้วเป็นยังไงคะ เราได้ผลลัพธ์ออกมาในรูปของเศษส่วน แต่ตอนนี้เราเรียนเรื่องของทศนิยม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบให้อยู่ในรูปของทศนิยม ตัวส่วนเป็นร้อยก็ไม่ได้ยากใช่ไหมคะ เราก็เขียนตัวเศษมาเลย เว้นหน่อยเพื่อใส่จุด ตัวส่วนเป็นร้อยแสดงว่าต้องใส่ทศนิยม2ตำแหน่ง แล้วก็นับไป1 2แล้วก็เติมจุดข้างหน้า คำตอบก็คือ 2.20 นั่นเอง แล้วเราก็ตอบ ตอบ ยากไหมคะ ไม่ยากเนาะ นักเรียนทำได้นะคะ ไม่ได้ยาก อันนี้ก็คือวิธีที่เท่าไหร่คะ วิธีที่2ใช่ไหมคะ วิธีการเขียนอะไร การเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ต้องไหมคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ อีกวิธีหนึ่งที่วันนี้คุณครูจะมานำเสนอนั่นก็คือการตั้งคูณนะคะ การตั้งคูณ การตั้งคูณ วิธีทำอีกวิธีหนึ่งนะคะ วิธีการตั้งคูณเลยค่ะ เหมือนการตั้งคูณตัวเลขปกตินะคะ แต่ว่าทศนิยมเนี่ยจะมีวิธีการตั้งคูณแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 0.55 ตั้ง คูณกับอะไรคะ คูณกับ4เสร็จแล้วขีดเส้น1เส้นเพื่อบอกว่าตัวนี้เป็นตัวคูณนะ เราก็คูณปกติเลยค่ะ4คูณอะไร4คูณ5ได้20ใส่0ทด2 4คูณ5ได้20บวก2เป็น22ใส่2ทด2 4คูณ0ได้0บวกอีก2เป็น0บวก2เป็น2จุดเวลาใส่จุดไม่ใช่ดึงจุดลงมาเลยนะคะนักเรียน ไม่ใช่ดึงจุดลงมานะ เราจะต้องทำยังไง เราจะต้องดูว่า ตรงเนี้ยเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ตรงนี้มีทศนิยมไหมถ้าตรงนี้ไม่มีก็แสดงว่าเป็น0ตำแหน่งเป็นทศนิยม0ตำแหน่ง ตรงนี้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งบวกกัน แล้วตรงนี้เราจะได้เป็นจุดทศนิยมนะคะ แสดงว่าข้างบน2ข้างล่าง0บวกกันได้2ตำแหน่งทศนิยมเราจะต้องใส่จุดที่ทศนิยม2ตำแหน่งแล้วก็นับ1 2แล้วก็ใส่ จุด ทำไมคุณครูถึงบอกว่าไม่ดึงลงมาคะครูก็ดึงลงมาให้ตรงกันไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอโจทย์อีกลักษณะหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่การดึงลงมาป๊อบ สั้นไหมคะ สั้นเนาะ 2.20 ขีดเส้นขีดเส้นขีดเส้น2เส้น เสร็จแล้วอันนี้คือวิธีที่3ที่คุณครูนำมาเสนอนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ความรู้ใหม่ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการคูณทศนิยมกับทศนิยม มาดูวิธีทำวิธีที่เราเคยใช้กันแล้วนะคะ แล้วเราเรียนกันมาแล้ว นักเรียนก็ น่าจะทำได้แล้วนะคะ วิธีแรกก็คือ 9.5 คูณ 0.3 เท่ากับ วิธีที่เราเรียนกันมาแล้วนะคะ เอาวิธีที่2นะก็คือการเขียนเศษทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ทศนิยมตรงนี้เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็จะได้95 ส่วน 10 คูณกับ3 ส่วน 10 ตรงนี้นักเรียนทันไหม ตรงนี้คือปิดจุดไว้ก็จะได้เลข 95 ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือส่วน 10 เราเรียนกันมาแล้วเนาะ ปิดจุดไว้ 03 ก็คือเลข 3 ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือส่วน 10 นะคะ เท่ากับ การคูณเศษส่วนก็คือตัวเศษคูณตัวเศษ ส่วนด้วย ตัวส่วนคูณตัวส่วนไม่ต้องตัดนะคะนักเรียน เพราะเดี๋ยวตัวส่วนมันจะได้ง่าย ถ้าเป็น10ร้อยพันมันจะได้ง่าย เราได้แล้วว่าตัวส่วนเป็น100ใช่ไหมคะ ตัวเศษทดหน่อย95คูณ3 95คูณ3 3 5 15ใส่5ทด1 9 3เท่าไหร่คะ9 3 27บวก1เป็น28ไป285เวลาใส่จุดทศนิยมเราก็นำตัวเศษมาเขียนก่อนเว้นระยะห่างด้วย แล้วเราก็มาดูตัวส่วนเป็น100เขียนตัวเศษเสร็จแล้วก็มาดูตัวส่วน ตัวส่วนเป็น100แสดงว่าคำตอบจะต้องเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนับมาจากข้างหลัง1 2แล้วก็ใส่จุดข้างหน้า คำตอบก็คือ 2.85 2.85 ขีดเส้น2เส้นค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือวิธีที่2นะคะ อันนี้คุณครูขอพูดคุณครูอาจจะพูดสลับเป็นวิธีที่1เนาะ แต่ว่าเป็นวิธีที่2ที่เราเรียนมาทั้งหมดเรื่องการคูณทศนิยมใช่ไหมคะ วิธีทำอีกวิธีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปตัดสินใจเองเนาะว่าจะเลือกทำวิธีไหน วิธีนี้ก็คือวิธีการตั้งคูณใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราเรียนกันไป 9.5 เหมือนตั้งตัวเลขปกติเลยค่ะ 0.3 เวลาตั้งนะคะ ให้ ดึงมาหลักสุดท้ายให้ตรงกันแบบนี้นะคะ ดึงมาให้ตรงกัน สมมติว่า 395 จุด คูณกับ 0.003 เวลาตั้งนักเรียนก็ต้อง395 ใส่จุดตรงนี้ 3หลักสุดท้ายคือ 3 0 0 0 แล้วใส่จุดอย่างเงี้ย เวลาตั้งเลขนะคะ ไม่จำเป็นต้องจุดทศนิยมตรงกันนะ ตั้งให้หลักสุดท้ายตรงกันนะคะ ขีดเส้น3คูณ5ได้15ใส่5ทด1ต้องไหมคะ3คูณ9ได้27บวก1เป็น28แล้วตำแหน่งจุดทศนิยมใส่ตรงไหน ตำแหน่งจุดทศนิยมก็คืออะไรคะ5ใช่ไหมคะนักเรียน5ก็คือทศนิยม1ตำแหน่ง ขออภัยตัวตั้งคือทศนิยม1ตำแหน่ง ตัว คูณก็ทศนิยม1ตำแหน่งดังนั้นบวกกันคำตอบผลลัพธ์จะได้ทศนิยม2ตำแหน่งดังนั้น1 2แล้วใส่จุดตรงนี้ ใส่เครื่องหมายคูณด้วยค่ะ เหลืออีกตัวหนึ่งเอา0ไปคูณ0อยู่หลักถัดไปก็ใส่0ตรงนี้ก่อน วางตำแหน่งแรกให้ตรงกับหลักที่เรานำไปคูณนะคะ0คูณ5ได้0 0คูณ9ได้0ใส่ ทศนิยม2ตำแหน่งนะคะทศนิยม2ตำแหน่งเกิดจากอะไรตัวตั้งเป็น1ตำแหน่ง ตัวคูณเป็น1ตำแหน่งบวกกันผลลัพธ์จะต้องออกมาเป็น2ตำแหน่งนะคะ แล้วก็บวกกัน เวลาบวกกันตำแหน่งทศนิยมจะต้องตรงกันนะคะ5บวก0ได้5 8บวก0ได้8แล้วก็ดึงจุดลงมา2บวก0ได้2ตอบค่ะ 2.85 ขีดเส้น2เส้นคำตอบเป็นไงคะคำตอบเท่ากันนักเรียนถนัดวิธีไหนก็ใช้วิธีนั้นนะคะ มาดูตัวอย่างที่2เช่นเดิมนะคะก็คือเขียนวิธีทำค่ะ แล้วก็ลอกโจทย์นะคะ 6.6 คูณ 25.41 ขีดเส้น2เส้นค่ะ แล้วเราก็มาเลือกว่าเราจะใช้วิธีไหน คุณครูขอใช้วิธีการเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนนะคะเราก็จะได้ 6.6 เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ 66 ส่วน 10 คูณกับ 2 5 4 1 ส่วนอะไรคะส่วน 100ตัวนี้ก็คือ 25.41 นะคะแปลงร่างใหม่ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนพออยู่ในรูปของเศษส่วนปุ๊บเราจะได้เป็นจำนวนนับหรือว่าจำนวนเต็มเนาะก็คือ 66 คูณกับ 2541 หรือ 2541 ส่วนด้วยตัวส่วนก็คือ 10 คูณกับ 100 10 คูณกับ 100 คูณแบบรวดเร็วได้ไหมคะนักเรียน การคูณที่มีศูนย์ใช่ไหมคะ1คูณ1ได้1แล้วมีศูนย์กี่ตัว1 2 3เอามาใส่1 2 3 1,000ถูกต้องไหมคะส่วน2 5 4คูณกับ66 66เป็นตัวตั้งค่ะครูคูณกับ2 5 4 1ถ้าคูณอย่างเงี้ยนักเรียนงงไหม ถ้างงการคูณมีสมบัติการสลับที่เราสามารถเอาตัวเลขที่มันตำแหน่งเยอะกว่าขึ้นตั้งได้แล้วก็เอาตัวเลขตำแหน่งน้อยกว่าเป็นตัวคูณได้นะคะ เราก็มาคูณ6คูณ1ได้6 6คูณ4ได้24ใช่ไหมคะ6คูณ5ได้6 5ได้30บวก2เป็น32 6 2 12บวก3เป็น12 13 14 15แล้วก็6อยู่ในหลักสิบใส่0ก่อนให้มันตรงตำแหน่งที่เรานำไปคูณนะคะ6คูณ1ได้6 6คูณ4ได้24 6คูณ5ได้30 32ใส่2ทด3ทดเหมือนกันเลยก็เหมือนลอกตัวเลขนี้มาเพียงแค่สลับมาไว้ตรงนี้6 4 2 5 1เนี่ยแค่นั้นเองเพราะมันเป็นตัวเลขตัวเดียวกันคูณกันตัวตั้งตัวเดิมใช่ไหมคะ เสร็จแล้วบวกค่ะ บวกได้6 6บวก4ได้ 10ใส่0ทด1 4บวก2บวก1ได้7 5บวก2ได้7 1บวก5ได้6แล้วก็1ดึงลงมา เราก็มา1 6 7 7 0 6เสร็จแล้วเราทำไมคะได้ผลลัพธ์แล้วเรานำผลลัพธ์เนี่ย ไปเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมซึ่งทศนิยมตัวส่วนเป็น 1,000 เราก็นำตัวเศษมาเขียน1 6 7 7 0 6ทศนิยมตัวส่วนเป็น 1,000 เราจะได้คำตอบเป็นทศนิยม1 2 3 3ตำแหน่ง1 2 3แล้วใส่จุดข้างหน้า เช็คคำตอบหลังตัวเลขทศนิยมมีตัวเลข3ตัวดังนั้นเป็นทศนิยม3ตำแหน่งถูกต้องเราก็ต่ออบ ต่อ 167.706 ขีดเส้น2เส้น นี่คือวิธีการเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วน เดี๋ยวนะคะคุณครู คอปโจทย์มาด้วยโจทย์ตรงนี้คุณครูเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ อันนี้ขยับมาไว้ตรงนี้ วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือการตั้งใช่ไหมคะ การตั้งคูณเนาะ เช่นเดียวกันเมื่อกี้ถ้าคุณครูตั้ง 6.6 ตั้งเนี่ยนักเรียนจะงงไหม 6.6 คูณกับเอา1ให้ตรงกันเนาะ4 2 5ใส่จุดตรงนี้เป็นยังไงคะตัวเลข ตัวเลขมันก็จะไม่ถนัดเลยค่ะครูหนูถนัดตัวที่มีตำแหน่งเยอะๆอยู่ด้านบนเพราะฉะนั้นการคูณมีสมบัติการสลับที่เราสามารถนำ 25.41 เป็นตัวตั้งได้ คุณครูก็จะตั้งเป็น 25.41 คูณกับ ขออภัยขอขยับหน่อย 6.6 นะคะเดี๋ยวอันนี้ห่างกันเกิน โอเค เสร็จละขีดเส้น เพื่อเป็นตัวคูณ เราก็คูณ6คูณ1ได้6 6คูณ4ได้24 6คูณ5ได้30ได้32 6 2 12 13 14 15 ลบตรงที่เราทดนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูว่าเราจะใส่จุดตรงไหน ใส่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ จุดตรงนี้เราจะต้องดูจาก โจทย์เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ตัวตั้งที่เรามาคูณเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ตัวคูณเป็นทศนิยม1ตำแหน่งบวกกันได้3ตำแหน่ง ดังนั้นเราต้องใส่1 2 3ใส่3ข้างหน้านะคะ ใส่ตรงนี้นะคะ อ้าวคุณครูตัวตั้งมันไม่ใช่ทศนิยม2ตำแหน่งนี่คุณครูสลับทำยังไงคะ เอ้ามันได้เท่ากันค่ะ ตัวตั้งเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง ตัวคูณเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง1บวก2ได้3ถูกต้องไหมคะนักเรียน เนี่ยเพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องใส่3ตำแหน่งอยู่ดีใช่ไหมคะ อ่ะตัวถัดไปคูณ6เริ่มต้นที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ใส่0 6คูณ1ได้6 6คูณ4ได้24ใส่4ทด2 6 5 30บวก2เป็น32เหมือนที่คุณครูเคยบอกเมื่อสักครู่นะคะ ตัวเลขตัวเดิมคูณกับตัวตั้งตัวเดิมมันแค่สลับที่เฉยๆก็จะได้6ตรงนี้ขยับมาข้างหน้า4 2 5แล้วก็1เฉพาะกรณีที่ ตัวคูณมันเป็นตัวเลขเหมือนกันนะคะ เวลาใส่จุดทศนิยม บรรทัดนี้กับบรรทัดนี้จะเหมือนกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเอามาบวกกันเวลาบวกกันทศนิยมตำแหน่งทศนิยมจะต้องตรงกันแต่เวลาคูณกัน ตำแหน่งทศนิยมไม่ต้องตรงกันก็ได้เยื้องกันได้แต่เวลาบวกกันจะต้องตรงกันใช่ไหมคะเราเรียนมาแล้วเนาะ ใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วขีดเส้นค่ะ ขีดเส้นเพื่อจะนำมาบวกกัน ขีดเส้นสองเส้นเป็นคำตอบนะคะ6บวก0ได้6 4บวก6ได้10ใส่0ทด1 4บวก2บวก1ได้7ดึงจุดทศนิยมลงมาค่ะถ้าเป็นการบวกกันการบวกกันอยู่ตรงนี้นะ 5 บวก 2 ได้ 7 1 บวก 5 ได้ 6 แล้วก็ 1 ตอบค่ะคำตอบได้เท่ากันไหม 167.706 คำตอบได้เท่า เดิมเห็นไหมคะแต่วิธีเป็นยังไงคะวิธีก็จะต่างออกไปใช่ไหมคะเราจะต้อง จับเทคนิคจับวิธีการเขียนนะคะให้ได้ว่า เขียนลักษณะไหนนะคะเสร็จแล้วเราก็มาพิจารณาว่าโจทย์ข้อนี้เหมาะกับวิธีไหนก็แล้วแต่นักเรียนจะตัดสินถ้าทำไปมันยิ่งยากแสดงว่าโจทย์ข้อนั้นเนี่ยมันไม่เหมาะกับวิธีนั้นมันอาจจะเหมาะกับวิธีอื่นก็ได้มีทั้งหมดตั้ง3วิธีใช่ไหมที่ครูสอนไปนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูสรุปกัน สรุป2วิธีที่คุณครูสอนวันนี้นะคะก็คือ วิธีนี้เราเรียนมาแล้วคาบหนึ่งเนาะก็คือการเปลี่ยนอะไรคะการเปลี่ยนทศนิยมเนี่ย ให้อยู่ในรูปของเศษส่วน เสร็จแล้วนำเศษส่วนคูณกับเศษส่วนพอได้ผลคูณออกมา ก็จะเป็นเศษส่วนเราก็ต้องเปลี่ยนผลคูณให้อยู่ในรูปของทศนิยมในขณะที่อีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นการตั้ง การคูณทศนิยมใช่ไหมคะ เวลาตั้งคูณเนี่ย ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งขวามือสุดท้ายเนี่ยจะต้องตรงกัน พอคูณออกมาแล้ว ผลคูณที่จะนำมาบวกกันเนี่ย เราจะต้องใส่จุดทศนิยมไม่ใช่ดึงจุดทศนิยมลงมานะคะถ้าคูณนะผลคูณเราจะต้องใส่ตำแหน่งทศนิยม ตำแหน่งทศนิยม ตำแหน่งทศนิยมเราดูจากจำนวนตำแหน่งของตัวตั้ง บวกกับจำนวนตัวตำแหน่งของตัวคูณ เสร็จแล้วบวกกันได้ผลลัพธ์ผลบวกออกมาเท่าไหร่ก็เอามาใส่ตรง ตำแหน่งทศนิยมที่เราจะบวกกันหรือตำแหน่งของผลลัพธ์นั่นเองตรงไหนตรงนี้ อ่ะทวนให้หน่อย อ่ะโจทย์ใช่ไหมคะ เนี่ย ตรงเนี้ยสองบรรทัดนี้คือผลคูณ พอคูณกันออกมาแล้วเราจะต้องใส่จุดทศนิยมดูว่าใส่ตรงไหนเราก็ดูจากโจทย์ โจทย์อันนี้เป็น1ตำแหน่ง โจทย์เป็น2ตำแหน่งบวกกันได้3ตำแหน่งดังนั้นเราก็ต้องใส่1 2 3แล้วใส่จุดโอเคไหม แต่ตรงนี้คุณครูสลับตั้งเพราะว่าตัวเลขเยอะครูตำแหน่งตัวเลขที่มันเยอะเนี่ยคูณกับตำแหน่งน้อยมันจะง่ายกว่าเนาะคุณครูก็เลยสลับให้ตรงนี้นักเรียนไม่งงนะคะ ไปสรุปกันต่อเนาะ เสร็จแล้วก็บวกกันแล้วก็จะได้ผลคูณออกมา นักเรียนก็ดูว่า 2 วิธีนี้เนี่ย นักเรียนถนัดวิธีไหน หรือว่าโจทย์ข้อนี้เหมาะสมกับวิธีไหน นักเรียนก็เลือกทำวิธีนั้นมาเลยนะคะ สำหรับงานนะคะ มีทั้งหมด 2 ข้อนะคะ ไม่ได้ยากเกินตัวอย่างเลยนะคะ นักเรียนสามารถทำได้แน่นอน โอเคสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคาบหน้า บ๊ายบายค่ะ